สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก ตามคำสัญญาทุกวันเจอกันนะคะ ให้ครบถึงจะหยุดนะแล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆ ก็เข้ามาอีกนำเสนอพี่น้องมาให้พี่น้องจนครบอะค่ะ วันนี้ก็คือ 2 ตัวล่างนะคะ พี่น้องเตรียมได้เลย งวดนี้เตรียมเฮนะคะ เตรียมเฮซื้อลอตเตอรี่ได้เลย พี่น้อง VIP เน้นย้ำนะคะ 5 ตัวเนาะอย่าเลือกที่รักมักที่ชัง แม้ว่าเป็นเลขไม่สวยอะไรก็แล้วแต่อย่าเลือกนะคะ เพราะว่าเลข 5 หางมันก็ไม่ได้ มากเกินไป สำหรับ ที่อาจารย์คัดให้สรรให้นะคะงวดนี้มั่นใจมั่นใจมากทั้งบนและล่างแล้วค่ะเนาะดีไม่ดีพี่น้องอาจจะได้ 3 ตัวตรงรอบนี้ วิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าวิ่งนี่ ก็ยาวกันมาพอสมควรเนาะวิ่งก็ใครที่เล่นโต๊ดเล่น 3 ตัวโต๊ดเอาไปวิ่งไปทำก็งวดนี้ก็ขอให้รับเต็มๆเหมือนทุกงวดที่ผ่านมานะคะ ขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้ปังเนาะแล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะติดตามไว้ด้วย เพราะว่า โลกมันวิวัฒนาการไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยไปยาว มันไม่มีรอหรอก เพราะฉะนั้นกดเอาไว้เผื่อมันมีอย่างอื่นขึ้นมามันเรามีอะไรปุ๊บเราจะได้หากันเจอ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตาม วันต่อวันมันก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาทดแทน แล้วก็บางทีหากันไม่เจอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมแคปเอาไว้นะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่นะ มาเจอแล้วก็เห็นแล้วก็อยากจะเข้ามาเป็นสมาชิก VIP คนเราดวงมันสมพงกันนะมาถึงได้หากันเจอ มันต้องมีบุญมีวาสนาต่อกันถึงจะหากันเจอนะ ไม่งั้นคงหากันไม่เจอ คนไม่รู้กี่ล้านคนเนาะประเทศไทยใน YouTube เนี่ยโอ้โหมันหลายล้านหลายร้อยล้านนะ ไม่ว่าต่างประเทศหรือที่นี่ คนต่างประเทศก็ดูอาจารย์นะไม่ว่าประเทศอะไร คนไทยไปอยู่เมืองนอกติดตามอาจารย์แล้วทักเข้ามาในเพจเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น เจอแล้วก็เรียกว่าบุญสัมพันธ์กันหากันเจอก็ถือว่าโชคดีเนาะอ่ะพี่น้องแคปได้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0วันนี้อาจารย์เอาเลขวิ่งล่างมาให้อ่ะให้เลยนะคะ พี่น้องได้แคปเลยค่ะ ล็อก4ล็อก3นะ ล็อก4ล็อก3ถูกนะ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ชอบตัวไหนจัดไปค่ะนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรเนาะ เลขบน ล็อก6กับล็อก4งวดนี้ถ้าใครวิ่งเนาะวิ่ง4วิ่ง3วิ่ง4วิ่ง6มันแค่3ตัว ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่ถือว่าปังนะ วิ่ง3ตัวเท่านั้นเองนะสำหรับเซียนวิ่งไม่ต้องสอนกัน <laughs> ชอบอะไรก็จัดไปเท่ากันได้วิ่งแค่3ตัววิ่ง3ตัววิ่งบนวิ่งล่างนี่เข้าทั้งคู่นี่สุดเฮงสุดปังบางทีถ้าเข้าหมดเลยนะโอ้ได้แล้วแถมได้ ไม่ต้องพูดงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังติดใจอยากรวยอยากปังอยากล้างหนี้ปลดหนี้เข้ามาค่ะสมาชิก VIP อาจารย์ไม่ต้องกลัวถ้าท่านใดมาใหม่ ย้อนหลังได้เลยว่าอาจารย์ทำมา10 กว่าปีคงจะได้ยินอ่ะอาจารย์รดาชี้ทางรวยเนี่ยเมื่อก่อนนี้มีสมาชิกตามเป็นล้านแต่ทีนี้ว่า ก็มี ท่านผู้ที่อยากได้ช่องเราก็แคปเอาไป แฮกเอาไปแล้วก็อาจารย์ก็ต้องมาตั้งชื่อใหม่ช่องใหม่คืออาจารย์พระรดาพาเติมบุญนะแต่ก็ทุกคนก็ยังจำเสียงจำอะไรได้จำชื่ออะไรได้อาจารย์ก็ใส่ไปเนี่ยแล้วอาจารย์รดาชี้ทางรวยนะก็พาเติมบุญน่ะในสมัครช่องเป็นช่องรดาชี้ทางพาเติมบุญเราก็ต้องทำแบบนี้เพราะว่าซ้ำไม่ได้ประมาณนั้นอ่ะพี่น้องแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ค่ะ วิ่งล่าง4 3 4 3แล้วก็1 8 7 2 5เน้น0ไปอีกตัวนึงอันนี้ก็คือตัวรองเนาะก็เหมือนกันเมื่อที่แล้ว ตัวรองเห็นไหมคะ เข้านี่ ออก52เนาะ เข้า5เฮ้ยไม่ใช่สิ อ๋อล่างล่างอันนี้ล่าง อันนี้ล่าง เป็นนับเป็นบน เป็นนับเป็นบน อ่ะอันนี้ถูกต้องละถูกต้องอาจารย์จะงงไปงงมา ล่างนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0สมุดเปลี่ยนใหม่ วิ่งบนอันนี้วิ่งบน อันนี้วิ่งถูกต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้3 5 2เนาะ วิ่ง3ได้เงินไปแล้ว309เห็นไหมคะ388เนาะ277 227อะไรสักอย่าง <laughs> จำนานไปจำไม่ได้นะเข้าหมดแล้วค่ะถ้าขีดเนี่ยขีดถูกอย่างเงี้ยเข้า2ตัวเนี่ย เนี่ยเข้าเนี่ย3ตัวด้วยเนี่ยอะไรสักอย่าง อันนี้ไม่อันนี้เข้ามาเข้ารองแต่ไม่ได้เขียน เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าหมดเนี่ยวงไว้เนี่ย เข้า3ตัว อ่ะรอบนี้ก็จะ3ตัวนั่นแหละ จัดไปค่ะ ถ้ามั่นใจเชื่อใจเข้ามาโทรมาท่านใดที่โทรเข้ามาอาจารย์บอกแล้ว5ท่านแรกอ่ะอาจารย์ให้ลดให้พิเศษถือว่าท่าน ด่วนเข้ามาเนาะแล้วก็ เลขต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเลขคำนวณ อาจารย์ไม่ได้จุดธูปหรือว่าหวยฝันหวยอะไรเสี่ยงโชคเอาอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าชีวิตคนเรา ดวงของคนเราเงินมันเงินแท้ๆเอาไปเสี่ยงเนี่ยมันเงินแท้ๆไม่ใช่เงินปลอมทำปลอมๆไม่ได้VIP เราทำดอกจันให้จัดหนักจัดเต็ม พี่น้องก็อย่าทิ้งแล้วกัน ถ้าดอกจันสีแดงอย่างเงี้ยพี่น้องเล่นให้หมดทุกตัวนะ5ตัว6ตัวเนี่ยเล่นให้หมดนะอย่าไปรักเลือกที่รักมักที่ชังแล้วไปเจอคนนู้นคนนี้เขาพูดมาอันนู้นดับนี้ดับอย่าเชื่อใคร ถ้าคิดเข้ามาแล้วจะต้องเชื่อกัน คนอื่นเขารวยแล้วเราไม่รวย มันไม่รู้จะพูดยังไง อย่างออก87เขาบอกมีเลขดับมา ของอาจารย์เก่าที่เคยติดตามงั้นคุณก็ตามติดอาจารย์เก่า ไม่ต้องมานั่งเสียเงินเข้ามาเป็น สมาชิกกันเนาะอ่ะอาจารย์เรียงให้แบบนี้เลย พี่น้องก็จะ ได้ แคปไปหรือเลื่อนดูสไลด์ดู แล้วก็พี่น้องค่ะอย่าลืมนะ ถ้า อ้วนลงพุง มีพุงหมาน้อย กาแฟของอาจารย์รดาช่วยท่านได้นะคะ อาจารย์ก็เคยเป็นอย่างที่บอกอะ่ะเพราะว่าหุ่นอาจารย์อ่ะสูง165ก็จริง หัวไหล่กับสะโพกเท่ากัน ถ้าเอวไม่มีคือถัง200ลิตรนี่แหละ กลมๆใส่ชุดผ้าไหมก็จะกลมไปหมดพอนั่งนั่งแล้วชุดผ้าไหมนี่ถ้าเราใส่เราตัดใส่เนี่ยมันต้องหลวมถูกไหมคะพี่น้องผู้หญิงนะเนาะ ถ้าต้องหลวมถ้าคับปุ๊บนั่งไม่ได้อะค่ะแตก เพราะฉะนั้น อย่ามีพุงหมาน้อยอย่าเอาพุงไปล้ำหน้าหน้าอกสวยๆอ่ะใส่แต่งตัวสวยๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็น ยาระบายลดความอ้วนแล้วก็ทานหนักมันจะถ่ายนะเป็นยาระบายมันเป็นมีผลไม้มะขามป้อมมีลูกพรุนมีอะไรหลายๆอย่าง 5-6 ชนิดเป็นของที่ล้างไขมันเนาะแล้วก็หญ้าหวานแทนน้ำตาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกผลไม้ลดมันก็แทนคอฟฟี่เมทเป็นพวกอะโวคาโดสกัดมามันอร่อยอ่ะ รสชาติกำลังดีไม่ขมมาก ไม่จืดไม่อะไรรสชาติกำลังดีอยู่ตรงไหนก็ได้กลิ่นหอมค่ะพี่น้องนะในกล่องมี10ซองนะ แล้วก็พี่น้องท่านใดสนใจจะซื้อเป็นของฝากใครลูกหลานอ้วนใครเป็นโรคหัวใจเป็นความดันเป็นอะไรก็แล้วแต่ทานได้หมดเลยเพราะว่าไม่มีอะไรที่ไปทำโทษเลยแล้วก็อย่าลืมกะปิมีทั้งอย่างไม่หวานอย่างหวานนะคะกะปิใต้แท้ๆนะคะใครสนใจก็ทักทายมาอยากจะทานกับ ผลไม้รสเปรี้ยวรสอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงก็วิตามินซีเพราะว่าทุกคนไม่ทานผลไม้อะยิ่งขาดวิตามินซีก็ทำให้ ร่างกายขาดคอลลาเจนขาด มันไม่ทำให้เราชะลอวัยชราเนาะมันทำให้ เบ้าตา ร่องแก้มพวกเนี้ยเนื้อโคนแขนพวกเนี้ย ร่องตามแขนตามขามันก็จะหย่อนยานนะมันจะไม่กระชับมันจะไม่แน่น อาจารย์นี่ก็ จะ70แล้วนะแต่ก็ยังโอเคอยู่นะไปไหนออกกำลังกายเดินเพราะว่าเราทานวิตามินซีนะแล้วก็ไม่อ้วน ล้างไขมันในลำไส้ออกให้หมดเนาะอ่ะอย่าลืมแล้วก็ชุดคัดเล่นพี่น้อง ชุดคัดเล่น พี่น้องอย่าลืมแคปนะคะชุดคัดเล่นเนาะเพราะว่าชุดคัดเล่นเนี่ย ชอบเลขไหนเลือกเลขเดียวหรือ2เลขก็ได้มันก็จะมีประมาณ7หาง7หาง6หาง7หางแต่ถ้าหากเขาเนี่ยถ้าคัดเอาไว้แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีประมาณ อันนี้งวดที่แล้วเนาะ20อ่ะอย่างเงี้ย มันมีกลับให้ถ้ากลับให้เมื่อไหร่มันก็จะออกน้อยมันก็จะมีเลขน้อย อย่าเล่นหมดไม่ได้ให้เล่นหมดนะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาใหม่เอ๊ะเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ ชอบเลขอะไรเลือกเลขนั้นเลขเดียวนะคะ แล้วก็คัดเอาอย่างเป็นเลข8ก็คัดเอาแต่ตรงกับเลข8เลข4ก็ตรงเอาเลข4เนาะมันก็จะอยู่ในนั้นหาเลือกลอตเตอรี่ก็เราก็ดูในนี้ว่าเราจะซื้อเลขอะไรมันมีอยู่ในนี้ไหมเนาะ อันไหนไม่มีก็เล่นน้อยหน่อยแล้วก็อย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะกลับทุกครั้งเนาะ วันนี้ก็เข้ามาให้เลขล่างนะคะท่านใด ที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะได้อะไรอยากจะได้ <coughs> สร้อยข้อมือเนาะหรือว่าจะเป็น ปีเสีย เป็นแบบนี้ เนี่ย พี่น้องเอาใส่ปลุกเสกแล้วจากเกจิอาจารย์ที่เคารพนับถือก็จะเป็นปีเสียเป็นตัวประมาณนี้เป็นหยกแท้ๆจากพม่านะ เพราะว่าจากจีนนะมันเป็นหินหยก อันนี้ของแท้ๆเลยเย็นเจี๊ยบแล้วอีกหน่อยหาไม่ได้เพราะว่าประเทศเขา เจอภัยพิบัตินะแผ่นดินไหวปิดหมดเลยบ่อของเขาว่าลึกๆอ่ะที่เข้าลงไปขุดอ่ะขุดไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ทีนี้ก็แพงมากตลาดหยกอะพี่น้องไม่ต้องก้าวเข้าไปเลยตอนนี้นี่อาจารย์เข้าไปก็คือไปตามหมู่บ้าน ได้หยกที่ไปเจอหมู่บ้านที่แบบเขาเป็นคนดีอ่ะ ประเทศไหนก็มีคนดีนะพี่น้องถ้าเราไปเจอเนาะเป็นบุญสัมพันธ์กันเจอ ขนาดอาจารย์ไปกับ สินแสเนาะที่เขาทำฮวงจุ้ยบ้านให้พวกดารา ก็ไปซื้อหยกปีเสียเนี่ย อาจารย์ได้ราคาแบบหมู่บ้านเลยขนาดไปด้วยกันเน่ะเขายังกระซิบกระซาบให้ราคาอาจารย์แต่คนอื่นเขา <coughs> เขาคิดแพง เขาเหมือนเขามองว่าเราอะเอามาแบ่งปันประมาณนั้นน่ะแล้วก็ติดต่อสื่อสารส่งกันมาทางเรืออาจารย์ก็เอาไปปลุกเสกปีเสียพี่น้องท่านใดที่ยังขาดนะ ขาดคู่อย่าใจเย็นนะ เดี๋ยวมันหยกมันหมดมันจะไม่มีให้ เดี๋ยวจะเอาต้องเอาไปเอาไม้เอาปูนเอาหินเอาเรซินพวกนี้มันก็ไม่เข้าคู่กันเนาะอยากได้เนื้อเดียวกันเนาะหยกเขียวถ้าใดมีหยกเขียวอยากได้หยกเขียวเหมือนกันหยกแดงท่านใดที่ได้ตัวผู้ไป ปกป้องปัดเป่า แต่ยังไม่ได้เรียกทรัพย์ ประมาณนั้นก็ทักเข้ามาได้ ราคาเดิมพี่น้องไม่เปลี่ยนอาจารย์ ถึงแม้ว่าของมันจะขึ้น แต่เราของมันอยู่กับเราเราลดให้เราราคาเดิม ใครอยากเข้า VIP อาจารย์ก็พิเศษให้เพราะว่าอะไร เราเอาเงินตรงเนี้ยไปช่วยคนเจ็บป่วย ไปช่วยคนที่ด้อยโอกาส ขายของพวกนี้กำไรไปช่วยคนด้อยโอกาสนะ คนยากคนจน แต่ ทุนอาจารย์ก็ต้องเก็บไว้ต่อทุนเรื่อยไปนะคะ ถ้ากาแฟสั่ง6กล่อง7 6กล่องก็ยังไอ้นี่คือ10กล่องอะนะถ้า10กล่องขึ้นไปนะอาจารย์ไม่คิดค่าส่งส่งให้ฟรีเพราะว่าเอากำไรตรงนั้นมาเฉลี่ยให้พี่น้องนะคะ อะไรก็แล้วแต่อยากได้สูตรโต๊ด สูตรโต๊ดสูตรดับหรือสูตรกำลังวันอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็ยังคิดพิเศษเหมือนเดิมยิ่งถ้าเป็นVIP เก่าๆแล้วยังไม่มีอยากได้คุยกับอาจารย์อย่าลืมโทรมาหากันเบอร์นี้แคปได้เลยนะ 123456789 0 อย่าลืมนะคะมีอะไรถ้าโทรมาแล้วอยากจะเข้า VIP แล้วได้ยินเสียงอาจารย์รีบเลยค่ะเพราะว่าดวงสมพงกันถือว่าคุณกำลังจะมีโชคนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคุยกันก็ยาวพอสมควรก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญวันนี้วันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ